อภิวาทนาเทเลสนิจังวุธาปจายโนจัตตาปัตตวะอเนกาอันตรายาปิวันโนตะโกกังโมติจยตวันตตวันตเทวตาสัมปพุทธวตาสัมปธัมมานุปันตุ เทวตาสัพพ
สิบหก และข้อ สามสิบสอง แห่งกฎมหาสี่สิบเอ็ด ว่าด้วยการแต่งตั้งพระบัญชาแต่งตั้ง ลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรียบร้อยแล้ว ในวาระนี้ คณะสงฆ์วัดชุมพรรังสรรค์ พุทธบริษัท ทายกทายิกา ซึ่งมีนายนักรบณถลางพระราจารย์ เจ้าว่าพระอารามหลวงวัดในโอกาสนี้ เกล้ากราบขออนุญาตพระเดชพระคุณ เบิกตัว นายธานีพิกุลทอง ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาพระอารามหลวง และขอความเมตตาพระเดชพระคุณ
สมเด็จพระสังฆราชแต่งตั้งผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวงที่ สามสิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า อาศัยอำนาจตามความในข้อ สามสิบสาม แห่งกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ ยี่สิบสี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการ ออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พศ สองพันห้าร้อยห้า แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่สอง พศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และตามมติมหาเถรสมาคมในการประชุมครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จึงแต่งตั้งให้พระปลัดชัยณรงค์ฉายากมสุโธ อายุ สามสิบแปด พรรษา สิบแปด วิทยาฐานะนักธรรมเอกรัฐศาสตร์บัณฑิตวัดชุมพรรังสรรค์ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าวาดวัดชุมพรรังสรรค์ตำบลนาทุ่งอำเภอเมืองชุมพรจังหวัดชุมพร ขอจงถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ในพระพุทธศาสนาตลอดกาลนานเทอญแต่งตั้งณวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สมเด็จพระ
พระเดชพระคุณพระเทพมงคลกวี เจ้าคณะ จังหวัดธรรมยุทธชุมพร ตลอดจนถึงบรรดาพระเถรานุเถระ ขอเจริญพร ท่านอำเภอเมืองชุมพร ท่านนักรบณถลาง ท่าน รองสมจิต เขตด้วง อดีตรองผู้ราชการจังหวัดระนอง ท่าน วัฒนธรรมจังหวัดชุมพร ท่านสมศรีแสงแก้ว ท่านผู้อำนวยการมยุรีทิพยาน ตลอดจนถึงบรรดา ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย ซึ่งวันนี้พูดได้ว่า สวยทั้งเพ เท่ทุกคนน่าสนทุกรูป ที่มาอยู่ในสมาคมนี้ ซึ่งอามาก็ ตั้งแต่ได้มีโอกาส อยู่ในฐานะที่ทำหน้าที่ ในตำแหน่งต่างๆก็ยังไม่ได้เคย ปรากฏ อย่างวันนี้เลย ที่บอกว่าสวยทั้งทั้งเพ เท่ทุกคนน่าสนทุกรูป
ส่วนจังหวัดชุมพรถวายปัจจัยไทยธรรม